พี่น้องถึงหน้าฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวข้าวพี่น้องรถเกี่ยวข้าวค่ะ ฤดูเก็บเกี่ยวรถเกี่ยวก็มาพี่น้องข้าวเหลืองอร่ามเลยพี่น้อง รวงข้าวสีทองแดดแจ๋แดดจันพี่น้องเอ้ย พาเจ้าเบิ่ง บรรยากาศดีคัก รถเกี่ยวข้าวก็มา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 เบิ่งแล้วๆสิพาไปเบิ่ง ทุ่งนาสีทองมานั่งเบิ่งรถเกี่ยวพาหลานน้อยเบิ่งรถเกี่ยวพี่น้องมื้ออื่น ก็ไปโรงเรียนสำบายแล้วล่ะข้อยคร้านปากคร้านเว้าจักแม่นปิดเทอมโดนคัก เว้ายากปากเปียกมีหลานสาวผู้เดียวก็ได้ นี่พี่น้องพามาสัมผัสชีวิตชาวไร่ชาวนา หน้าฤดูเก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อมันบ่ค่อยได้เกี่ยวมือกันนะพี่น้องเนาะ ซุมื้อ เกี่ยวข้าวก็ทำเวลานะพี่น้องเนาะซุมื้อเวียกงานมันหลาย ใช้รถเด้อพี่น้อง ชาวนายุคห้าจีวิถีชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะพี่น้องเนาะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยประหยัด แรงงานประหยัดเวลานะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดนาซุมื้อนี้ ก็ง่ายกว่าแต่กี้หลายพี่น้องเพราะว่ามีเครื่องมืออุปกรณ์ทางการเกษตรหลายหลายอย่างพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็มีเคียนเกี่ยวดำก็มีเคียนดำพี่น้อง ซุมื้อสะดวกสบายหลายอย่าง แต่ก็ใช้เงินซุอย่างซุแนวนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะมาชม รถเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หน้าฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตของอั่นพี่น้องชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวปีนี้ก็ถือว่าไคพี่น้องราคาก็ดีอยู่ค่ะ เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ พาชมวิถีอั่นชีวิตชาวนาพี่น้องชาวไร่ชาวนาอีสานบ้านเราพี่น้องสิประมาณนี้ล่ะค่ะ